มี
Yeah, yeah.
ลูกเขาเป็นแรปเปอร์ แอนรู้จักใครบ้าง
Will Smith.
วิล สมิธครับคนเดียว
คนเดียว
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับวิล สมิธมาจากแอนคนเดียวนะพวกเรา ตั้งใจฟังให้ดี ผมจะมีคำใบ้ให้เรื่อยๆ โมโนตั้งก่อนแล้วก็คุณแนทต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับสี่คนแล้วก็วนกลับมาอีกทีถ้าคุณตั้งได้แปดคนและเร็วกว่าอีกทีมหนึ่งได้โบนัสอีกห้าคะแนนแซงกันเยอะเลย
ว้าว
ได้แน่เลย
พร้อม เราจะเริ่มกันเลย คุณโมโนคนแรกนะครับ เขาคนนี้คือตลกตาน้ำข้าวเจ้าแห่งความบ้าพลัง
ตั๊กบริบูรณ์ จะไปช่วยเขาทำไมวะ
ขึ้นทำไม อันนี้ขึ้นไปวางทำไม
ไม่เขานึกว่าเป็นจุดให้รางวัลไง
อ๋ออ่ะเร็วเดี๋ยวหมดเวลานะครับตั๊กบริบูรณ์เคยแสดงวงคำเหลาเดอะซีรีส์ซึ่งมีคนนี้เป็นคนกำกับครับวงคำเหลาเดอะซีรีส์ ถูกต้องคุณหม่ำจกมกมีลูกเป็นแรปเปอร์เช่นเดียวกับคนคนนี้ใครมีลูกเป็นแรปเปอร์อีกคนหนึ่ง
แต้วณฐพรแต้วณฐพร
ไม่ออกอ่านไม่ออก
แต้วณฐพรแต้วณฐพรแต้วณฐพร
เป็นแรปเปอร์ไม่ใช่
Yeah, you rapper.
มี
Yeah, yeah.
ลูกเขาเป็นแรปเปอร์
ฮะ
Yeah.
ถูกต้อง วิล สมิธเกิดวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนวันเดียวกับคนคนนี้ใครเกิด ยี่สิบห้า กันยายน
ไม่รู้
เลือกเอาน้ำตาล
That's right.
ใครวะใครวะ
ยี่สิบห้ากันยา มีตัด choice ไหม
มั่วไปแล้วกัน
ไปแน่
กระโดดแล้ว
ได้ และติ๊กชีโร่เปิดค่ายเพลงชื่อโลมาบินร่วมกับคนคนนี้
ติ๊กชิโร่
โลมาบิน
เอาแล้ว
ใครใครที่ใคร
สู่ขวัญสู่ขวัญสู่ขวัญหยิบเลยสู่ขวัญ
เฟฟางแก้ว
ดังดังเป๊ก
เร็วเดี๋ยวหมดเวลา
จริงเหรอ น้ำตาลชลิตา เออใส่ไปเลย
จำจำนะ
มัมมัมวิว ติ๊ก เออ
ใคร
ใครอ่ะ
อ่ะไม่ใช่แล้วเร็วเร็วเร็วใครครับใคร
พี่เป๊กพี่เป๊กลองลอง
ถูกต้องคุณแป๊กวงซีลเคยร้อง backup ให้กับคนคนนี้
backup นักร้องดังพันกรไม่ก็วิทย์ดังไม่ก็วิทย์
หมดเวลา ไม่ทันซะแล้วคุณนะฮะตะกี้ก็คือคุณดังอะถูกแล้วแหละแต่ว่าเราใช้เวลานานไปหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทีมของคุณโมโนนะครับได้ไปห้านะครับบวกของไก่สี่นะฮะเป็นเก้าคะแนน